สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับรถตัดหญ้าเดินตามนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะครับ คันนี้เป็นยี่ห้อ Orec นะครับ บี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ความกว้างของถาดใบตัดอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Kawasaki นะครับ เอฟ อี สองห้าศูนย์ คันนี้ แปดจุดสอง แรง แปดจุดสอง แรงนะครับ มาดูระบบขับเคลื่อนก่อน ระบบขับเคลื่อนเนี่ย สำหรับคันนี้นะครับ ใช้ระบบเพลาทั้งหมดนะครับ ชุดเกียร์ ทั้งทั้งทั้งที่เป็นชุดเกียร์ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ชุดใบตัดก็เป็นเพลา ทั้งหมดนะครับ มาดูระบบเกียร์นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้านะครับ เดินหน้าช้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เกียร์สี่ก็จะเร็วค่อนข้างเร็วเลยนะครับ แล้วก็ชุดชุดเกียร์ถอยหลังนะครับ ถอยหลังจะมีแค่สองเกียร์นะครับ ช้ามากกับ กับช้าประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินหน้าเหมือนกันนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ช้าๆแล้วก็ เร็วขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ส่วนเกียร์เร็ว สาม สี่ นะค่อนข้างเร็วนะครับ เหมาะสำหรับเวลามีถ้าจะใช้งานในการตัดจริงๆก็หญ้าบางๆ หรือว่า ใช้ในการเคลื่อนที่ย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ การควบคุมนะครับ ชุดเกียร์ก็จะอยู่ที่ก้านด้านขวามือนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามเลขเกียร์ตรงนี้นะครับ อ่า เช่นอย่างนี้นะครับ เกียร์หนึ่งช้านะครับ เกียร์สองอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะสัมพันธ์กับชุดเกียร์ข้างหน้า ทุกครั้ง ตัว main หลัก main เกียร์ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องมา อ่าเซตที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดินหน้าถอยหลังเซตที่ตรงนี้นะครับ ส่วนการควบคุมการทำงานใบตัดอยู่ที่ตรงนี้ครับ ปุ่มซ้ายมือนะครับ ดันไปข้างหน้า นะครับ ก็ทำงานนะครับ ปิด อันนี้คือปิดนะครับ คันเร่ง ใช้ระบบการกำเลี้ยวซ้ายขวานะครับ แฮนด์สามารถปรับระดับได้นะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ดันมาซ้ายแล้วก็กดลงนะครับ จะมีเดือยอยู่นะครับ กดลงก็ก็ดันแฮนด์ลงนะครับ เอาตามความเหมาะสมที่เราใช้งานนะครับอ่ะผมไว้ล็อกที่สองแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สตาร์ทง่ายครับ โอเคเดี๋ยวลองดูด้วย เอาเกียร์ช้าก่อนนะครับช้าก่อน ช้ามาก ช้า โอเค เกียร์สองขึ้นมาอีกนิดนึง จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองถอยหลังดู เดี๋ยวผมลองความเร็วดูนะครับ เดี๋ยวมาลองเกียร์เร็วดูนะครับเกียร์เร็ว ไปที่เกียร์สี่เลยนะครับ เกียร์สามดู อ่านี่เกียร์สาม นี่เกียร์สามนะครับ ต่อไปเกียร์สี่นะครับ โอ้วิ่งตามเลย ก็จะประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้เร่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูชุดใบตัดนะครับ ใบตัดก็ใช้เพลานะครับ ขึ้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ